สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมและสวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตาม วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเรื่องราวของโลก วันพีช กันอีกแล้ว กับเนื้อหาสปอยด่วน วันพีช ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ โดยมีชื่อตอนว่านักรบแห่งการปลดปล่อย โดยเริ่มตอนมาลูฟี่ที่โดนไคโดนั้นเล่นงานไปก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นสภาพกลับมาได้แล้ว และเหตุการณ์ก็ได้ถูกตัดไปที่เหล่าพันธมิตรและพวกพ้องของลูฟี่ ซันจิ คิด ลอ ฮิวโกโร่ มาโก ทุกคนนั้นสัมผัสได้ว่าลูฟี่นั้นยังไม่ตาย และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัว เหล่าห้าผู้เฒ่ากำลังปรึกษาหารือกันอยู่ ในเรื่องของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุ โดยก็ได้บอกว่าผลโกมุโกมุนั้นคือผลไม้ปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการมีไว้ครอบครองมาอยู่ตลอด แปดร้อย ปีที่ผ่านมา แต่ก็ไม่รู้ทำไม ผลนี้มันถึงต้องตกไปอยู่ในมือของคนอื่นอยู่เรื่อย และก็ได้มีห้าผู้เฒ่าคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาบอกว่า ผลปีศาจสายโซออนนั่นมันเป็นผลที่มีจิตวิญญาณแฝงอยู่ในตัวเอง ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ผลไม้นี้มันจะหนีพวกเราไป และชื่อที่แท้จริงของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุที่รัฐบาลโลกนั้นปิดบังชื่อที่แท้จริงมาอย่างยาวนานนั่นก็คือ ผลฮิโตฮิโตะประเภทสัตว์มายาโมเดลนิกะ และตัดฉากมาที่ลูฟี่ ดูเหมือนว่าตอนนี้พลังของผลปีศาจของลูฟี่ก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว และลูฟี่ก็ได้พูดขึ้นมาบอกว่านี่แหละคือจุดสูงสุดของฉัน เกียร์ห้า และหลังจากนั้นลูฟี่ก็ได้เปิดฉากการโจมตีไคโดอย่างต่อเนื่อง โดยการใช้มือยักษ์นั้นไปคว้าตัวไคโดให้กลับมาที่ด่านฟ้าของเกาะโอนิกาชิมะ และโจมตีไคโดอย่างต่อเนื่อง ไคโดที่อยู่ในร่างมังกรก็ได้ใช้ท่าโบรโรเบกโจมตีใส่ลูฟี่ ลูฟี่ก็สามารถที่จะสะท้อนพลังการโจมตีของไคโดกลับไปได้อย่างง่ายดาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอยด่วน วันพีช ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ ก็ต้องบอกเลยว่าในเนื้อหาตอนนี้ก็ได้มีการเฉลยออกมาแล้วว่า ผลไม้ปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นต้องปิดบังชื่อที่แท้จริงมาอย่างยาวนานนั่นก็คือผลปีศาจผลโกมุโกมุของลูฟี่นั่นเอง จากผลที่ทุกคนเข้าใจกันว่าเป็นผลยางสายพารามิเซียกลับกลายเป็นผลฮิโตฮิโตะประเภทสัตว์มายาโมเดลนิกะ และจากการเฉลยมาของตอนนี้ว่าผลโกมุโกมุคือผลไม้ปีศาจที่รัฐบาลโลกนั้นปิดบังชื่อมาอย่างยาวนาน นั่นก็แสดงว่าแชงครูสนั้นก็ต้องรู้เรื่องราวพวกนี้มาบ้าง จึงได้ไปชิงผลไม้ปีศาจนี้มาจากรัฐบาลโลก ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดติดตามช่องเรา ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ